อรุณสวัสดิ์ที่ธาราฮิล อุทัยธานีค่ะแหมเป็นไกด์เนี่ยค่ะ นอนทีหลังแต่ว่าต้องตื่นก่อนนะคะตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็อาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวนะคะนี่ให้ชมบริเวณรอบๆนะคะ ของธาราฮิลนะคะคณะของเราทานข้าว 6:30 อันนี้ก็เอาขึ้นเลยเด้อ เดี๋ยว ส่วนอันไหนที่มันเป็นไอ้น้อยๆยังไม่ต้องเอาขึ้นวางไว้เลยเอาขึ้นเฉพาะตัวที่ใหญ่ๆตัวอย่างเงี้ยอย่าเพิ่ง ตัวใหญ่ๆเนี่ยเอาขึ้นเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องเอา อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเอานะ เอาตัวใหญ่ๆตัวน้อยๆนี่ก็ไม่ต้อง อย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง อันนี้ก็ไม่ต้องน้อยๆเนี่ยไม่ต้องนะ อันนี้ก็ไม่ต้อง เอาตัวใหญ่ๆขึ้นไปเลย แล้วเข้ามาดูเองตัวน้อยๆวางลงเลย วางลง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นกระเป๋าเนี่ยนี่คือการทำงานของไกด์นะวิถีเบื้องหลังของไกด์ก็จะต้องมาดูแลลูกค้านะคะแล้วก็
ที่
คุณป้ามาแล้วใช่ไหม
จะอ๋อที่อรุณสวัสดิ์อ่ะ
มาเลยค่ะนี่แหละน้องแพทเองค่ะ
จอดตรงไหนได้ล่ะ
มาตรงนี้เลยอนุญาตมา ตรงนี้เลย
อารมณ์ตรงนี้น่ะครับผม
มาตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะคะ
เนี่ยจอดเลยนี่นั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนี่ย
วางเลยค่ะกำลังตามอยู่
เดี๋ยวเอาโต๊ะมาวางตวงมันนั่น
เอาโต๊ะมาวางแล้วกันให้มันดูดีเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเอามาเมื่อวานแพน้ำอะไรนะผักตบนี่เยอะมากเลยเยอะมาก
โอ้ไปไม่ได้ไงป้าแต๋วขาย
โอ้หนูยังว่าสุดยอดแล้วว่าเก่งมากเลยเนาะ
ไม่ป้าแต๋วก็ไปไม่ได้ไง
โอเคเอามาวางเลยค่ะ
มายกโต๊ะมาวางก่อน
วางเลยวางเลย
ไม่งั้นมันก็จะได้ไปที่แพคุณหน่องก็โทรมาทวนโอ้โหแล้วจะไปยังไงไหวหรือน่ะ ขนาดคุณหน่องยังจะไปไม่ได้
โอเคโอเคเอาตามสบายเลยนะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรมาบ้างวันนี้
มีปลาส้มมา
เดี๋ยวแพทมาเดินอีกทีนะคะเชิญเลยค่ะ
พริกมาเอามาช่วยยกมา
โอเค นี่เลยค่ะวิถีอุทัยธาราฮิล แพทให้แม่ค้าที่ขายในแพมาขายที่บุกนะคะไกด์สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้โดยเอามาขายถึงที่นะคะเพราะว่าเราต้องเดินทางไปจังหวัดสุโขทัยนะคะ เราก็ นะคะ ที่ล็อบบี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามขอชั้น2หน่อยจะไปเอากระเป๋าลูกค้าค่ะขอ number ห้องที่ชั้น2หน่อยผมมาทำกระดาษเมื่อวานหายค่ะ ขอจดกระดาษเนี่ยนะขอบคุณนะคะ Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะกินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กระเป๋ามาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
โอเคเดินเล่นนะคะกับไอ้ของมาขายแล้วค่ะอยู่หัวมุมนี่ค่ะ
อ๋อจ้า
ในข้างล่างนี่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะดู
เขากำลังจัดอยู่นะ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของที่ธาราฮิล สุโขทัย นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าดีมากๆเลย นะคะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะเป็นยามเช้าอยู่นะคะ มีท่านใดสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า มีท่านใดอยู่ชั้น2แล้วกระเป๋าอยู่ข้างบนไหมคะ จะได้ไปขนมาให้ มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่ท่านใดมีกระเป๋าอยู่ชั้น2แล้วยังไม่ขนมามีไหม ของมาอยู่ตรงนี้นะหนูเอาใบใหญ่ใส่รถแล้วนะคะ ตอนนี้ของมาขายแล้วนะคะป้าแต๋วนะคะ ที่เป็นปลาแห้งกรอบนะคะ อยู่ข้างๆข้างล่างนะ อ๋อบอกแล้วค่ะบอกแล้วค่ะโอเค เดี๋ยวเอาขนมปังมาให้นะคะ ที่ทานนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็นอาหารเช้าลายอาหารเช้าค่ะ เดี๋ยวนำขนมปังมาให้นะคะ ขนมปังโอวัลตินเนาะ เดี๋ยวหนูไปเอาขนมปังมาให้ค่ะ Good morning ทุกท่านนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า เป็นคะนอนหลับฝันดีไหมเป็นเลข3ตัวไหมค่ะ
ก็ฟันต้อง6 ตัว
โอ้โหรางวัลที่1แน่นอนสุดยอดเลย
สามตัวสามตัวตองตอง
โอ้โห บอกกันได้หรือไม่บอกเป็นความลับ <laughs> เดี๋ยวเอาขนมปังมาให้นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอขนมปัง
สบายเนาะ
นะคะ ตอนนี้ร้านที่เป็นแพป้าแต๋วอ่ะ ที่ว่าขายอาหารแห้งนะคะ มาอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วนะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศตรงนี้ค่ะ นี่ให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีหลายๆตึกนะคะ มีตึก1ตึก2ตึก3ให้ดูตรงนี้ตึกอะไรเนี่ยตึกอะไรจำไม่ได้แล้ว อาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนะคะ ใช้มือถืออย่างเดียวไมค์ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเรา on tour นี้ อุปกรณ์ของการทำยูทูบเบอร์ไม่สะดวกเลยค่ะ เอาง่ายที่สุดนะคะ คือไม่รบกวนลูกทัวร์เที่ยวไปด้วยบรรยายไปด้วยลงคลิปไปด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านที่จะมาชมมาเยี่ยมในแต่ละจังหวัดที่ไกด์แพทไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปทุกคลิปจะเป็นประโยชน์ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รับชมทุกคลิปเลยนะคะบรรยากาศยามเช้าเลย เดี๋ยว ส่วนที่เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเขียนมาเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะบรรยากาศดีไหม บรรยากาศดีมากเลย นี่รถเรานะคะ จากสุรินทร์นะคะ เราจะเดินทางไปที่เช้านี้เราจะไปที่ วัดเขาสแกกรัง แล้วก็วัดท่าซุงนะคะ ไฮไลท์ของอุทัยธานี เดี๋ยว ของมาขายแล้วนะคะ ตอนนี้ไกด์แพทจะ ไปเอาขนมปังนะคะ เดี๋ยวไปเอาขนมปังหมายเลข3ให้พี่หน่อยเร็ว เราจะมาขนมปังนะคะ ไปให้บริการ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ เมืองพระชนกเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขาสแกกังนี่แหละ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปดูแลคณะทัวร์เดี๋ยวพบกันในคลิปการท่องเที่ยวถัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ